ในพระคุณอบอุ่นเกตทั้งคนไทยคนต่างประเทศทุกเทอขามครูมวยไทยเลือกชื่อระบือนาม สร้างถื่ความเป็นไทยด้วยมวยชายยาบูรพพนาจารย์ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชามวยไทยชายากายจิตหัวมือเท้าข่าสอบล้วนอันตรายแฝงด้วยพิษร้าย ไว้ต่อตีสัตรูฉันก็พู้ต่อสู้เพื่อเอกราชพิชัยยุทธสามารถไทยทั้งชาติต่างรู้ขอคำนบเข้าร่มบรมครูท่านสถิตยังอยู่ในดวงจิตสิทธุ มายังเมืองสุราสิ้นเสร็จคิดรักษาชาติอูกทิ้นตนศาสนาบวดเป็นพระคานาน้า,นาพอทันมาทาย่อนมวยชัยยาประทมบรมครูเป็นวิชาโบราณสืบสานต่อกันมาแตกขนแนงเกล็ดกลยอดวิชาผ่านหนวกกับศาสตราใช้ปราบปรามศัตรู พระยาวัจีสตัตรรัชชนเชองมวยประจักษ์จับหักทับทุง่งนั่งบนพคกสามคนเข้ามารุมมััดมือสอกประคุมความสุขุมเชิง่วยสุดยอดปรมาจารย์ท่านนั้นคือตำนานครูเขตสิยาภัยเรียนวิชาจากสิบสองครูมหมวยใหญ่ และอาจารย์กินเสงอาจารย์ใหญ่ขอละลึกทุกทันไว้ในใจตลอดกาลแท้จริงแล้วนวยชัยยาเป็นวิถีธรรมที่เข้าถึงหัวใจแห่งพระพุทธศาสนาแฝงอยู่ในทุกอิริยาบถกายาตามบุรพา,ารย์ท่านวางไว ยืทอดกลลเม็ดเด็ดยอดป้องกันตัวปลอนภัยรวบรวมสพวิชาไว้ไม่ให้ศูญสิ้นไปตกในมือคนต่างดแดนครูแปลงท่านบรรลุกเคล็ดวิชาสุดยอดมวยชัยาที่หาได้ยากแสนค,คุณคุณคุณครูต้องทดแทนอย่าให้ใครดูแคลนว่าอักกตันยู เป็นวิชาโบราณ